สวัสดีครับ Agate Optical พบกับผมเจ๋งกลันสุริยะเดชวงศ์ใน อี พี นี้เราก็จะพูดเรื่องเอ่อ สต็อกเลนกับเลนส์สั่งทำเนาะสต็อกเลนคืออะไร เลนส์สั่งทำคืออะไร มีประโยชน์ยังไง เพื่ออะไร แล้วทำไมมันถึงแพงกว่า สอง เท่า หรืออาจจะ สาม เท่า หรือถ้าเป็นค่ายเลนส์อาจจะเป็น สี่ห้า เท่าจากเลนส์ปกติเลยก็ได้เนาะ เราจะมาเฉลยเรื่องนี้กันนั่นแหละ เกริ่นที่สต็อกเลนก่อนแล้วกันนะสต็อกเลนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายของการผลิตออกมาคือจำนวนมาก ราคาถูกและคุ้มกับต้นทุนในการผลิต มันอาจจะไม่ได้ตรงตามหลักสูตรหรือว่าเอ่อคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำเลนเท่าไหร่นักเนาะ อ่ะมันไม่ได้เจาะจงหรือทำได้แบบเฉพาะหรือพิเศษเพื่อให้ค่าสายตานั้นออกมาได้ดีที่สุด นี่คือสต็อกเลนเนาะมันก็คือจะผลิตมาจำนวนมากๆ เยอะๆ ราคาถูก แล้วก็มักจะเป็นค่าสายตาที่แบบ เขาใช้กันนิยมนิยมใช้กันบ่อยๆอะเนาะ เพราะว่าไอ้ตัวสต็อกเลนเนี่ยมันมีข้อเสียก็คือเรื่องของความเสื่อมค่าเสื่อม แล้วก็อายุเลนที่นานๆเนี่ยบางทีมันก็มีปัญหาเนาะ ส่วนเลนแลบ จะแตกต่างกันเลยเลนแลบคือการสั่งทำใหม่ ชนิดที่แบบ เราสั่งวันนี้ก็คือทำใหม่ให้วันนี้เลย โดยเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมด เพราะฉะนั้น เวลามันเป็นค่าสายตา หรือหลักการใดๆที่เอามาสร้างหรือออกแบบให้เลนตัวนั้นมันออกมาดีเนี่ย ในเลนแลบมันทำ เนาะ มันทำให้เลยแบบค่าสายตานี้นะจะต้องแบบนี้นะ โค้งเลนจะต้องเป็นแบบนี้นะ มันก็จะตั้งได้เลย หรือกรอบแว่นคุณเป็นแบบนี้นะ มันโค้งมากนะ คุณต้องทำเลนที่โค้งตามนะ ต้องเป็นแบบนี้นะ เลนแลบก็จะทำได้ แต่ไม่ใช่สำหรับเลนสต็อกเนาะ เพราะฉะนั้นแค่นี้คุณก็แยกออกแล้วว่าเลนสต็อกคือเลนที่ผลิตออกมาจำนวนเยอะๆ ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือ keyword คือราคาถูกแล้วก็รวดเร็วเนาะ ส่วนเลนแลบก็เหมือนกับการสั่ง เพื่อกำหนด ขอบเขตแล้วก็รูปแบบของสิ่งที่เราสั่งอ่ะให้มันมีความเป็นไปได้ในการใส่กับกรอบที่แปลกๆ หรือการรีดเอาประสิทธิภาพของคุณภาพเลนส์ออกมาให้ได้สูงสุดเนาะ เพราะว่ามันเป็นการทำหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งชิ้น หนึ่งสายตาคิดใหม่ หนึ่งสายตาคิดใหม่ ทีนี้พอมันเป็นเลนส์ progressive แล้วเนี่ย มันก็เลยให้ประสิทธิภาพที่ ค่อนข้างจะ ดีกว่านั่นเอง ทีนี้ผมก็จะย้อนกลับมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเลนส์ progressive ที่มันมีอยู่ในสต็อกเลน กับเลนส์ progressive ที่มันมีอยู่ในเลนส์สั่งขัดแลบ ปัญหาของมันก็คือ สต็อกเลนกับเลนส์สั่งขัดแลบเนี่ย ราคามันจะต่างกันประมาณ สอง เท่าขึ้นไปถึง สาม เท่าเลย อันนี้ก็คือกรณีของผมนะ ถ้าคุณสั่งเลนส์ agate สองถึงสาม เท่าเลยราคาต่างกันประมาณนั้น เอ่อแต่ถ้าคุณไปสั่งค่ายเลนส์ที่เป็นแบรนด์อาจจะ ห้า เท่าขึ้นเลยก็ได้ แล้วอาจจะมากกว่านั้น ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละค่ายเขามีการตั้งราคาไว้ยังไงเนาะแล้วก็มีการ service ยังไงบ้าง มันจะแตกต่างกันประมาณนี้แหละ อ่ะ อยากรู้แล้วเนาะว่าไอ้ progressive stock lens กับสั่งหัดทำเนี่ย สั่งทำใหม่เนี่ย มันจะต่างกันยังไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน ขอเริ่มเลนส์ progressive stock ที่เป็นรูปแบบของแม่พิมพ์ ซึ่งจริงๆแล้วเลนส์สต็อกที่เป็น progressive มันคือแม่พิมพ์ทั้งหมดนั่นแหละ มันไม่เป็นอย่างอื่นครับ แม่พิมพ์คืออะไรครับ เนี่ยผมมีทรงเนี้ยหนึ่งชิ้น ขนาดหนึ่งชิ้น ขนาดเดียว ทรงเดียว กว้างยาวทุกอย่างอันเดียวหมด ความโค้งเดียว แล้วก็สีเดียวด้วย ทุกอย่างมีแค่หนึ่งหมด แล้วทำออกมาครับทุกๆค่าสายตา เพื่อทุกคนเลย นี่คือแบบแม่พิมพ์ที่อยู่ในสต็อกเลนคือทุกอย่างครับด้วยตัวแปรเดียวครับ และแจกจ่ายให้กับทุกๆคน พอคุณฟังแบบนี้แล้วเป็นไงครับ เลนส์สต็อกเลนที่เขา overstock อย่างเช่นลบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมี addition ซึ่งผมไม่ได้ทำมานะ มันจะ work ไหม ไม่น่าจะดีใช่ไหมอ่ะสมมติสักลบสามร้อยอ่ะ มีคนสต็อกอยู่ ก็ไม่น่าจะดีอยู่แล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นบวกสักสามร้อยล่ะ ก็ไม่น่าจะดี เพราะมันกำลังทำบอกว่าทุกอย่างหนึ่งเดียวเพื่อทุกๆค่าสายตา แต่พอคุณไปสั่งในเลนขัดแลบที่เป็น progressive แบบแม่พิมพ์เหมือนกันนะ อ่ะผมจะตั้งติ้งต่างไว้ที่มันเป็นแม่พิมพ์เหมือนกัน สิ่งที่ต่างไปคืออะไรครับ มันมีทรงเดียวเหมือนกันครับ แต่มันมีหลายขนาด มันมีหลายสี มันมีหลายโค้ง เห็นไหมอะไรแตกต่างนะครับ ตัวแปรที่มาช่วยคุมให้มันออกแบบมาแล้วต่อค่าสายตานั้นๆนะที่มันไม่เหมือนกันนะได้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าด้วย เวลาคุณไปเทียบกับสต็อกเลนเนี่ย มันเลยเทียบไม่ได้ แค่นี้ผมก็พอแค่นี้ผมคิดว่าผู้บริโภคก็พอจะฟังแล้วรู้เรื่องแล้วนะว่าหนึ่งเดียวเพื่อทุกคนกับตัวแปรที่หลากหลาย เป็นแบบแม่พิมพ์เหมือนกันเนี่ย มีทรงเดียวเหมือนกันนะ แต่หลายโค้งหลายสีหลายขนาด ให้ทุกค่าสายตาแล้วเปลี่ยนแปลงแปรรูปไปตามแต่ค่าสายตาของแต่ละคน ยังไงขัดที่เป็นแลบออกมาดีกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแม่พิมพ์ทั้งคู่ แต่ถ้าเรากำลังเปรียบเทียบ จาก stock lens ไปเป็นเลนส์ freeform เนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นรูปและรูปแบบของ เอ้ย มันมีทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ยาวกว่านี้ ทรงกลม หรืออาจจะเป็นหกเหลี่ยม หรืออาจจะเป็นสี่เหลี่ยม หรืออาจจะเป็นห้าเหลี่ยม หรืออาจจะเป็นสามเหลี่ยม มันมีหลายดีไซน์ให้เลือกนั่นเอง ถ้ามันเป็น freeform อะเนาะ มันเป็นแบบนั้นอะ ทีนี้ก็จะมี รูปแบบการตลาดที่เขามักจะเอามาใช้กันในตอนนี้เนาะ ใช้กันเยอะมาก ก็คือเลนส์ Progressive Stock Lens แบบ Freeform แล้วมันคือเลนส์ Freeform ที่เราสั่งผลิตใหม่ไหม ไม่ใช่เนาะ อันเนี้ยผมได้ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นโรงงานแล้วก็ชาวต่างชาติ ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วล่ะ แต่เป็นการ make sure อีกทีว่า เฮ้ย สิ่งที่เราเข้าใจมาเนี่ยมันถูกต้อง เลนส์ Progressive Freeform แบบ Stock Lens คืออะไร วิธีการคือยังไง มันก็คือเอาดีไซน์ที่อยู่ในเทคโนโลยี Freeform ที่ต้องสั่งขัดแลบอะฮะ เลนส์ที่ต้องทำใหม่เนาะ และเป็นเทคโนโลยี Freeform อะหยิบมาหนึ่งอันจึ้ง และเอาไปลอกแบบ เอาไปลอกแบบมานะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาแบบตัวเนี้ยหนึ่งอันเนี้ยอันเดียวเนี่ยฮะ เอาไปให้ทุกๆค่าสายตา ทุกๆคนเหมือนเดิมเลย แล้วแล้วยังไงครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแบบที่ไม่ใช่ freeform ไงเล่า เพราะแบบที่ไม่ใช่ freeform มันก็คืออันเดียวเพื่อ everybody พอคุณไปขัด freeform ไปลอกไปลอกการบ้านเข้ามา แล้วมาทำเป็นเลนส์สต็อก มันก็ยังอยู่ในโจทย์เดิมครับ คือ มันก็ยังเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนอยู่ดี มันได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากับเลนส์ freeform และมันก็ได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากับเลนส์ขัดแม่พิมพ์ที่เป็นขัดแลบแบบ ตัวแปรหลาย ๆ ตัวแปรด้วยซ้ำเพราะ stock lens เนี่ยเขาใช้ทำเร็วที่สุด ทำแบบ เอ่อตัวแปรที่แบบต่ำที่สุดเลย คือแบบจริง ๆ ก็คือตัวแปรเดียวสำหรับทุกอันนั่นแหละ รูปแบบของ stock lens มันเป็นแบบนี้จริง เอ่อทั่วโลกเขาก็เป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ว่าโรงงานที่นี่เขาจะทำอย่างนี้ เหมือนกันหมดครับ ถ้าเขาจะทำแบบ เอ่อรายละเอียดปลีกย่อย เลือกโค้งสำหรับสายตานี้ต้องเป็นขนาดนี้ต้องเป็นสีนี้นะ ถึงจะเหมาะกับค่าสายตานี้แล้วก็กรอบแว่นแบบนี้ เฮ้ย อันนั้นอะเลนส์แลบหรือเลนส์สั่งขัดใหม่เนาะ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมคิดว่าทุกคนได้คำตอบแล้วว่า ต่อให้คุณบอกว่าเลนส์ progressive freeform แต่มันเป็น stock lens เนี่ย มันก็สู้ขัดแม่พิมพ์ ที่เป็นสั่งขัดแลบไม่ได้ด้วยซ้ำ เนาะอยากให้เราเข้าใจพื้นฐานของเทคโนโลยีว่าเขามี logic ในการผลิตยังไง เพราะว่าตัวที่บอกว่าเขาผลิตแบบเนี้ยมันเป็นตัวชี้แล้วว่าเฮ้ยเทคโนโลยีที่เขาใส่ไปอ่ะ มันแดะ ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเนาะแค่เขาเอาไปแปะเขาว่า freeform แล้วคนก็อ้า สต็อกเลน freeform ตลกนะฮะ อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปเชื่อนั่นคือ marketing เนาะ ทีนี้ คุณก็พิจารณาเอาละกันว่า คุณอยากจะสั่งเลนส์ค่าสายตา เกินสต็อก แต่มีบางร้านทำสต็อก แล้วคิดว่ามันจะออกมาคุณภาพดีเท่าเท่ากับเลนส์สั่งขัดทำใหม่ ไม่ใช่ครับ มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้น ผมให้ถึงขั้น ค่าสายตาพื้นฐาน เช่นลบสี่ร้อยลบห้าร้อยเนี่ย ถ้าไปเทียบกับสั่งขัดแลบ สั่งขัดแลบอาจจะให้ศักยภาพดีกว่าเล็กน้อยก็ได้เนาะแต่ว่ามันอาจจะน้อยไปจนแบบคุณอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ฝากให้ผู้บริโภคลองศึกษา แล้วลองวนคำที่ผมให้ข้อมูลดีๆนะว่ามันเป็นยังไง ส่วนผู้ประกอบการก็ผมคาดหวัง ว่าจะให้เข้าใจถึง mindset หรือ logic ในการผลิตอะว่ามันเป็นแบบนี้เพื่อไม่ให้คุณหลงไปกับการตลาดที่มันไม่ถูกต้องนะ จบเพียงเท่านี้